นั่งทำอะไรกันอ่ะ ฮะ นั่งทำอะไรกัน เจอมิมไง
ใหญ่
ไหนอ่ะ
น่า เอ็นหัวน้ำเปล่า
โอ้พอได้
น้ำมัน
หัวดาวใหญ่โอ้เราจะทำไงอ่ะ
ฟันไง
มันมีเรานกกระจาบลูกโหใหญ่เนาะ
เออเราไม่ต้องไปฟันตรงนกกระจาบ
เห็นนานจะรองเท้าพังหมดเลย <laughs> เดินรองเท้าพังเลยอ่ะ โอ้โห
รองเท้าไม่ดีหรอก
ใหญ่
เอาไหม
เอาดิ
เราฟันแล้วเราก็ดึงเข้ามาตัว
ไปไป โอ้โหยากเนาะหัวน้ำเป็นไง แหมมานั่งแอบดูกันเฉยเลยเอาไปกลับบ้าน ไหนไหนนี่ <laughs> อ่ะสวัสดีครับ ก็ออกมาหาเหมือนเดิมนะครับผม เช่นเดิม หาตามชายคลองนะครับอันนี้ผมลุยมาที่คลองนะครับผม ยังไม่เจอนะครับเดินมาจากนู่น นะครับเป็นป่า อะไร มายาลาบครับผม เดินหาตามอย่างเงี้ยครับผม มิมชอบอยู่ครับ ช่วงนี้ ก็อาจจะเบาคนหาหน่อย พอเลยเดือน 5ไปแล้วนะครับผม โอ้โหนี่ครับผม ตัวทั้งนั้นเลยครับผม กินดอกพุทรา นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเจอไหม นะครับ มากัน3คนเหมือนเดิมครับผม เจ้าตัวเล็กแล้วก็ แฟนนะครับ <coughs> รออยู่ข้างบน ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ เราเดินลงมาอย่างนี้เราก็มองตามชายๆครับผม สองฝั่งเลยมองดูนะครับ <coughs> อ่ะจริงอย่างที่ผมว่าครับผม เดินมาได้หน่อยก็เจอแล้วครับผมนี่ครับผม อยู่ก็ต้นพุทราหมกๆโอ้โหแตกครับผม แป๊บครับแป๊บครับจุดไฟก่อน แตกจะต่อยครับผม เมื่อกี้มันแตกออกเยี่ยวหรือแตกจะล่อผมก็ไม่รู้ครับผม โอ้โหแต่น้ำปิดตา มองเห็นเลย นะครับ นู่น ไปขอตีก่อนครับ ผมจุดควันแล้ว ฝนตกด้วยครับผมนี่ก็ครึ้มไม้แก้ว ไปครับขอตีก่อนครับ โอ้ยต่อยชนิดไม่กลัวควันเลยครับผมเอาปิดหัวน้ำไม่มิดเลยครับขับรถมาเจออีกแล้วแต่ทำท่าจะล้างเหมือนเดิม นะครับ นู่น ขาวแหงเลยหัวน้ำเห็นไหมครับผม
เอาแม่
อันนี้เรื่องจริง และไม่ได้เตรียม
เก็บไว้ในกระเป๋าใส่กรรไกร
นะครับ
พ่อ
ผมจะบอกหลายหนแล้ว ถ้าท่านใดสนใจ มิมนะครับหัวน้ำมิม ยกลังหรือยกหัวน้ำนะครับผม สนใจก็ติดต่อผมได้นะครับคอมเมนต์มาก็ได้ครับผม แล้วก็ส่งที่อยู่มาให้ผมนะครับ และเดี๋ยวจะบอกกับ รายละเอียดว่าราคาเท่าไหร่หัวเล็กหัวใหญ่มันมีหลายราคาครับแล้วก็ลังเล็กลังใหญ่นะครับแต่ค่าส่งไกล นะครับมิมลังขาวๆอย่างเต็มแผ่นมันส่งไปไม่ได้ครับผม
ไอ้โรนเลยนะพ่อ
มันคอยจะดำ นะครับผมค่าเป็นน้ำได้ครับผม
ดูควันดิ
ผมก็จะใส่กล่องส่งไป นะครับ
ตีจังเลย
เดี๋ยวผมขอตีมิมลังนี้ก่อนครับผม นะครับท่านใด
ควันละ
ดูคลิปแล้วก็สนใจก็คอมเมนต์บอกได้ครับผม
ลุก
ถามได้ไม่ใช่บอกถามได้ครับผมโอ้โหครบไรลูกขนาดนั้นนะ
จะล้างแล้ววะไม่ได้ลุก
<laughs> ไปเดี๋ยวขอ ตีมิมลังนี้ก่อนครับผมช่วงนี้ดุครับผมโดน บ่อย นะครับ
มันใช้ครบแล้ว
ไปครับ เดี๋ยวให้ดูหัวน้ำครับผม เนี่ยมิมผมบ้านผมที่ผมบอกว่าอย่างเขาฟันไม้หมกก็อยู่นะครับ เนี่ยเขาฟันไม้หมกอยู่ มันก็มาอยู่นะครับแต่รังผมจะไม่เอาไปครับผมถอดหมดแล้วแต่หัวน้ำสุดยอดครับผม โอ้ยรังนี้ก็เริ่มจะลอยแล้วครับผม ดุด้วย นะครับ แต่หัวน้ำดีมากนะครับผม ปิดตาสวยงาม ไปเดี๋ยวขอตัดครับผม
ครบหนูนี่เต็มกระเป๋าเลยนี่
นี่ครับผมดูหัวน้ำเป็นไง แล้วรังมันอยู่แค่นี้ครับผมเนี่ยมีนิดเดียวแต่ดูหัวน้ำสิ ใหญ่นี่เจ้าตัวเล็กใส่ชุดเดิมนะครับ
ครบ 3อัน
หวัดดีเท่
สวัสดีครับ
ไปครับผมไปหาใหม่ครับ โอ้โหไม่ไหวครับผม ต่อย จัดเลย โอ้ย เมื่อกี้กล้องมันตัดไปไงก็ยังไม่รู้เลยครับผม โห มันถ่ายไปดีๆแล้วมันก็ตัดไป มันใส่จะร้อนจัด อ้าวผมเจออีกหลังแล้วครับผม อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับผมเดินมาเรื่อยๆนะครับ โอ้โหอยู่ก็ดินเลยนี่ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม ดูกันใกล้ๆโอ้หลังใหญ่ครับผม ดุจริงๆมิม หูล่อผมแฟะเลย นู่นข้างในนู่น นู่นครับผม ไปเดี๋ยวขอตีเลยครับผม เอากล้องร้อนจัดครับผมร้องแล้ว เดี๋ยวค่อยดูตอนเอาออกไปเลยนะครับผม ไปครับ โหต่อยชนิดไม่กลัวควันครับผมต่อยนิ้วที่ถือกล้องด้วยครับผม โอ้ยไม่ไหวเดี๋ยวผมจะให้ดูครับผม ต่อยอีกแก้ว โอ้ย ดุครับผม หลังก็สวยด้วยครับผม เอาออกมาแล้วครับผม ดูหัวน้ำครับ นี่ดูมันต่อย ต้องระวังนะครับผมช่วงนี้โดนฝนเยอะ ไปเดี๋ยวไปดูใหม่ครับผม ต้องดูขนาดทำครบยังต่อยอะครับผม
ต่อยเต็มหัว
เอาควันให้โดนก่อนมันต่อยหนูดูเจ้าตัวเล็กมันทำ
สวยครับพ่อ
มันต่อยเดี๋ยวพ่อตัดเอง โอ้ยหลังไม่เอา ไปครับผมเดี๋ยวไปดูกัน เอาเป็นกล้องหน้าแก้วเอากล้องหน้ากล้องหน้า แป๊บครับผม มาเดี๋ยวพ่อตัดเอง โอ้โหจะมองเห็นนี้ไหมน่ะ
ควันอย่างดี
เป็นกล้องหน้าด้วย โอ้ยเละแล้วหัวน้ำอ่ะนี่ครับผมดูหัวน้ำ
ก็มันก้อนมัน
สวยงามไปเดี๋ยวผมขอตัดก่อนครับ มันเป็นกล้องหน้าได้ไงไม่รู้ครับผม ที่ถ่ายไม่ได้เพราะอะไรอะเมื่อกี้โอ้โหล่อผมนี่ครับห่อเลือดเลยแล้วก็ที่นิ้วอีกที่ขาอีกโอ้โหต่อยจริงๆครับผม
จับไว้จับ
โอ้ต่อยอะไรขนาดนั้น เอาแต่น้ำมาครับผม หลังแก่หัวน้ำสวยนี่ครับผมที่ได้มาทั้งนั้นเลย
ตัดเลยบ้า
นะครับ ไปเดี๋ยวไปหาใหม่ครับผม ถึงเล็กแต่น้ำเบลเลอร์เลยครับผม โอ้โหมีดุทุกลังเลยครับผมตั้งตีมาโดนต่อยตลอดเลยครับผม
พ่อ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  เขียมแตกแล้ว
นี่ ไปเดี๋ยวขอ ตีลังนี้ก่อนครับ
พ่อแค่ปีน
โอ้โหฟันดิบดูหัวน้ำสวยซะด้วย
ไม่เอา
ลังเต็มแผ่น แต่ดึงไม่ลงเอาไม่เอาครับผม
นี่ พ่อปีนขึ้นไปเอาได้ไหมน่ะ
ไปหาใหม่ครับผม จอดปั๊บก็เจอปุ๊บเลยครับผมนี่ครับผม ดำๆนู่นครับผมไปตีครับผม ลุย เมื่อกี้กล้องตัดไปเองครับผมยังไม่ทันอะไรแตกมาต่อยอีกแล้วโอ้ย มันก็ต้องจุดควันครับผม นู่นย้อย นู่นครับผม โอ้โหดุจริงๆโอ้โหน้ำปิดตาสวยครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับ มาใกล้รังแล้วครับผมนี่ หัวน้ำสวยครับผม
ตัดให้
ไม่ได้ครับดูเลยดูทำคอนเห็นไหม สวยครับผมไปขอตัดเลยครับ
อ๋อ
โอ้มีช่วงนี้ดุดุดุ ดุจริงๆเอาไม่ไหวต่อย เอาออกมาแล้วครับผมโอ้โหขนาดจุดครบยังต่อยครับความดุ ไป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 เอาไว้ให้แม่เอา
ควันน้ำตาไหลมา
หรือซิมันต่อยหัวพ่ออีกแล้วเนี่ย ไปเดินให้ดีออกให้ดี หัวน้ำยังใหญ่เลยครับเจออีกแล้ว นู่นครับผม
อยู่ติดกันเลยอ่ะ
ติดกันเลยนี่ก็เริ่มเปิดรังจะมาต่อยพวกผมไม่ใช่โดนควันนะครับ เอา
โดนละ
ไปไปไป
โดนแล้วพ่อน้ำปิดไม่มิดเลย
โอ้สวยว่ารังเนี่ย สวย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 ไปตีครับผม
มดก็ไม่ดับเลย เต็มแผง
เอาดูความงามนี่ครับผม โอ้โหน้ำสุดยอดครับผมไม่นี่ไปโดนเชือกเถา สวยคนสวย สวยงาม ไปไปไปออกครับผม โอ้โหความต่อยครับผมต้องจุดควันตลอด สวยงามไปกลับบ้านครับผมนี่ได้เต็มกล่องแล้วนะครับ ไปครับผมกลับบ้าน
พ่อดูควัน
พักผ่อน ไปคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสับตะไคร้ด้วยครับผมไปครับผมสวัสดีครับไปหนู
ตีผึ้ง สวัสดีครับ ควันดีมาก
เอายังไงดับไฟเดี๋ยวลูกไฟสำคัญลูก ไปครับผม กลับบ้าน